สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่ บ้านเซียนสมชายนะครับ
เพื่อนกันหนีฝนขึ้นมากับเมีย
มาตามตัวเลขแนวทางนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม
ตีสองตีสองฝนไล่ตีสี่อีก
2566 นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับเซียนสมชายฟันธงให้
รอ
4 เกตกับ 02 นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้แอดมินมาตามต่อนะครับ รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ ไปดูแนวทางของเซียนนำกันเนาะ ว่าเซียนเพิ่นจะฟันธงให้ตัวใดนะครับ
ของเซียนสมชายจะ รับโทรศัพท์จนสายใหม่ เห็นจะบ่บางกล้อง
ล่างครับเลขตัวเดิมนะครับงวดนะ
เอามาตามต่อกันนะครับกับเซียนสมชายนะครับ เซียนสมชายมันก็คำนวณให้สดๆนะครับ
งวดก่อนให้ตัวใดก็91บ่19บ่กับ 02บ่
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ก็ติดเก้าอีกคือเก่าครับ
เดี๋ยวจะงวดแล้วที่เขาติดกันมานี่ค่ะ
สี่ครับ
สี่งวดติด
ครับ
งวดนี้จะเป็นงวดที่หารบ่
ที่ลงที่มาจากใต้เนาะ
จ้ะ
ถึงเมื่อทุกคนที่มาเดี๋ยวก่อน
บ่ อ๋อเจ้าปล่อยเลขแล้วก็เจ้าก็ขึ้นมาแม่นบ่
โตเอา เออแม่นเขาเจ้าก็ถือมางวดนี้ก็ถืออีก
โอ้ยโทษสะมาวุ่นวันวุ่นวันแหละเนาะ
ม่วนกรุ๊บเลยเขาเจ้า ย่านแต่บ่ได้โทรมายามใดโอ้ยลืมพี่ละบ่ลืมพี่ละบ่อยู่นั่นนะ ผมมีเวลาเฮ็ดครับผมลงหนอง ผมก็นั่ง
หมายความว่าโทรมาเจ้าของบ่รับ
แม่นครับ
ย่านว่าบ่ให้เสียนบ่
เพิ่นก็ไล่มานะผมบ่มีเวลาอ่านนะ
จ้ะ
เออผมก็ไล่ผมก็ส่วนมากก็สิเป็นไล่ครับโทรมาบ่ได้รับบ่แม่นหยังครับบ่อยู่บ้านครับ ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะ
ไปหยังคือบ่อยู่บ้าน
ครับ
ก็ลงหนองครับดึกๆดื่นๆลงแต่ถ้ามื้อลงหนองก็ลงแต่เที่ยงไปนะครับขึ้นอีกเที่ยก็เที่ยงคืนตี 1ตี 2พุ่นแหล้วครับ
ค่ำมืดตื่นตายังไปลงหนองอยู่พี่น้อง <laughs> คือว่าเนาะมันเป็นอาชีพเนาะค่ะเนาะ
ครับผม <laughs> ครับ
มันก็ต้องไปบ่แม่นว่าให้เลขแล้วสิไปหาเซา เฮ็ดอาชีพสมชายบ่เคยเซาอาชีพเจ้าของจักเทื่อเด้พี่น้องเราสิเฮ็ดตลอดนะ เรา มีอาชีพหาปลา
อาชีพมันเราหาปูหาปลาขายเนาะ
ปลูกผักปลูกหยังขายนะอาชีพเกษตรกร ชาวประมงพร้อม อยู่ได้นำอันนี้เนาะสมชายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเลขนี่ก็คือกะบ่ขาดคือกันเฮ็ดให้ FC คือเก่า
เฮ็ดครับเฮ็ดคือเก่าหั้นนะครับแต่มันบ่ค่อยมีเวลาว่าง อยู่บ้านก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเขาเจ้าโทรมาก็ทำอย่างทำอย่างอยู่ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดเขาว่า
FC ก็สิบ่โอน
บ่แม่นว่าหยิ่งนะครับบ่มีเวลาอยู่บ้าน
ครับ
บ่โอนค่าอั่น ปากกามาให้อยู่บ่เซียน
เมื่อกี้ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ครับได้อยู่กับบ่หลายดอกเขาเจ้าถือบ่หลายครับ
บ่ เนาะ
เจ้าถือคนละ20
กะ
30 บาทครับ
ถึกหน่อยถึกหลายก็บ่เป็นหยัง
แต่มันออกข้างล่างถือหลายครับผมบ่เน้นล่างมันดันหลุดไปบนซื่อๆเขาเจ้าก็คือซื้อกะไว้นั่นแหละคือว่าตัวกันเขาเจ้า
เพิ่นก็ให้ไปแล้ว
กันบนล่างนะครับเนาะ
แม่น
เซียนอย่าลืมเขียนเบอร์โทรลงด้วยเพราะว่า FC เผื่อเขาโชคดีเขาก็จะได้ร่วมทำบุญด้วย เขียนลงทุกครั้งเลย เพราะว่าเธอ FC
แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าเซียน
ครับบนยังไม่เอาไหมครับ
อ๋อเอาชุดล่างไปก่อน
ครับผมชุดล่างก้อนครับ
ครับ มาดูแนวทางนะครับ ล่างอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
จดบอกไว้ก่อนเธอ FC อยากเข้าไปในกลุ่มก็ให้เพิ่นเบิ่ง นะคะท่านผู้ชม
มีจากชุดเซียน
3 4ตัวครับ8ตัวครับรวมหมดกลับด้วยเด้อครับเด้อ
อย่าลืมไปกลับบ่
สี่ชุดนะครับไปกลับ
ไปครับ
อ๋อ
ซื้อหมด8ตัวนี่ถือหวยครับ
ครับ
ถึงแน่นอนบ่
ถือครับจังได๋ก็ถือครับหมดบ่เหลือ
เป็นงวดที่5ป่ะเซียน
เมื่อวานฝันเกี่ยวนำนะ
ฮะ เราก็ฟันให้ฟังน้ำแน่
เอาเลขสูตรสักก่อน
<laughs>
เลขสูตรสักก่อน อ่ะ ตัวนี้งวดนี้หายได้ก่อนหายล่างหรือหายบน
หายล่างครับ
อ๋อล่างมาก่อนเนาะ
ไว้ล่างครับ
เอาออกมาเลยเซียนเนี่ยเราจะจด
ไว้ล่างมันมี
ล่าง
เลข
อยู่ครับ
วิ่งเลขแลนเลขเมื่อย
วิ่งมี9กับ0ครับตัวประกบมันก็3กับ4ครับ
ค่ะ
มีอยู่4ตัวครับข้างล่างอ่ะ
9กับ0
9กับ0ตัวประกบมันก็คือ3กับ4ครับ
3กับ4ตัวเดียวแคนๆตัวเดียวแต่ได้วงกลมเซียน
4 9ครับ จับคู่ออกแล้ว
จะมี49
ครับ
4994เนาะเซียนเนาะกลับไปโดดเนาะ
ครับ
4994มันยังอีกเซียน
ก็39ครับ โอ้ย0 04ครับ แม่นบ่ เออ
04
04
40
ครับผม
0330เหรอเซียน
ครับ
อีกชุด
หมดแล้วมั้ง
3993แม่นี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ3993 นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งชัดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเซียน โชว์ตัวเลข ดูชัดๆนะคะจาก ที่เซียนสมชายนะคะ เขียนให้นะคะท่านผู้ชม
ได้ไปให้61ครับไปออก66 <laughs> แต่ว่าข้าว
แต่ว่า
ข้างบนเนี่ยผมยังบ่ทันได้เน้นครับแต่มันก็ ยังสิอยู่เลขตัวเก่าอยู่ครับข้างบนคิดว่ายังสิเป็นเลขตัวเก่าอยู่
ค่ะ
ผมย่านมันได้ ล่างมันโดดไปบน หนึ่งไปบนน่ะนะงวดเมื่อกี้ก็เลยให้61ไปนำนะ
จ้ะ
มันพอเอา2ทั้ง2ทั้ง0ไปนำกันหมดเลย
ค่ะ
จะบ่โดดซ้ำเนาะครับเลขไอ้สุดล่างอ่ะมันนานๆที่มันยังสิโดดขึ้นไปบน บ่ซ้ำเนาะครับ
ครับ เป็นแนวทางของเซียนสมชายนะครับเซียนสมชายเป็นให้แนวทางล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับสำหรับแนวทางบนเดี๋ยวจะมาตามให้อีกนะครับ สำหรับเลขวิ่งเลข เมื่อยนะครับเพิ่นให้มาเป็นตัวเลขอยู่4ตัวนะครับแต่เพิ่นเน้น9นะครับวิ่ง9นะครับ จะมีตัวประกบนะครับเป็น0 3และ4นะครับ สำหรับแนวทางจับคู่นะครับ2ตัวนะครับ 4994 0440 0330 และ 3993 นะครับสำหรับตัวเน้น49เม็ดเดียวนะครับสำหรับเม็ดเดียวของเซียน49นะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดใจเข้ามาแคป
ซื้อก้อนอั้นครับ
ให้ไปสื่อก่อนอ่าน
ว่าจะได้ก็เซียน
ซื้อก้อนอั้นครับเมื่อกี้ผมปล่อยออกไปผมว่ามันสิบ่ดังมันก็ยังดังอยู่02
ซื้อก่อนที่สิอ่านแม่นบ่
ซื้อก้อนอั้นครับ
ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขของเซียนผู้ใดบอกให้ติดตามนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะเพิ่นก็มั่นใจคือเก่าตัวเลขเข้ามาแล้ว4งวดติดเนาะ
4งวดครับ4 งวด
4 งวดติด
งวดนี้จะเป็นงวดที่5เนาะเซียนเนาะ
4งวดติด 8ตัวนี่บ่เสียตังค์ครับ
แต่ตัวก็เสียตังค์
บ่เสียตังค์ครับเพราะว่ามันฝันเกี่ยวนำนะ
เอาก็
ฟันดีโอเซียน
ก็บ่ดีหรอกครับ ที่ให้มา3งวด4งวดซ้อนน่ะส่วนมากมันสิฝันดีฝันเกี่ยวจั่งซี้นะ
เดี๋ยวให้ พี่น้องไปติดตามรับชมนะคะ ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องคลิปความฝันนะคะสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคๆมากๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ
จนเพิ่นไอ้ข้อยไปส่งปลาให้เพิ่นจนเพิ่นว่าโอ๊ยเจ้าคือคำนวณแม่นแท้ว่าซั่นว่า
หวยเล่าบ่
ตกใจเลยบอกครับ
หวยลาวเออ
อันนี้ลาวในงวดวันที่วันนี้วันที่6นะ
ที่6ค่ะ
วันที่6ตุลาคมนะครับ
หวยลาว
หวยลาวครับ
ครับ มาตำลาวกับเซียนสมชายนะครับ
ตัวใดคะเซียน
เซียนสมชายให้ครั้งแรกนะครับมาลุ้นกันนะครับตอนแรก
6กับ5มีติดครับ
6กับ 5 มีติด
มื้อแลงน่ะ หวยลาวครับ เน้นไปที่5 52ครับ62ครับ หวยลาวครับ
อันนี้เป็นหวยลาวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
วันที่6เด้อพี่น้อง
ผมก็เอาสูตรหวยไทยนี่แหละไปคำนวณมันเข้าดี เพราะว่าไอ้สูตรที่เดินดีเอาลองไปคำนวณหวยลาวมันเข้าอยู่เห็นไหม
อ๋อ
มันเข้าดีอยู่
แต่ว่าไผอยากเสี่ยงไว้ห้าน้อยก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็คือพี่เพิ่นจะไปเน้นที่หวยลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาเนาะ
นะคะท่านผู้ชม
ชอบพัฒนาครับ
ครับ
มีตัวเลขก็คือ52 53 54 62 63และ64เด่นตัวใดนี่เซียน
เล่นสองตัวนี่คือ52กับ5ไอ้62ครับ
อ๋อ
5262
อันนี้จะเป็นคู่เด่นนะคะ มีอยู่2คู่นะคะ เน้นๆก็จะเป็น52แล้วก็62เด้อพี่น้องเป็นสาวลาววันนี้นะคะท่านผู้ชม
เมื่อกี้ผมคำนวณได้9กับ0ผมบอกเพิ่นรูดเลย
อืม
มันผัดออกทั้งบนทั้งล่างเลยเก้า
บ่
อ่ะมันออกวันหยังวันอังคารบ่เมื่อกี้
9 6
มันออกวันจันทร์ครับ
2 2 6
เออที่มันออกเก้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
แมน
งวดนี้ก็มี5กับ6ครับ
5กับ6 53 54 63 64
ครับผม กลับนำเด้อหวยไทยเออหวยลาวมันได้หลายกว่าหวยไทยอยู่
อะ
63 64
แต่ตัวนี้มันก็คือ5 52กับ62เนี่ยแหละครับ
เน้นๆ52 62
ครับผม
เราพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนะคะผู้ใดเข้ามานะคะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ
64 วันที่6นะครับ ที่6ตุลาคม ไว้เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับตัวเด่นของเซียนสมชายก็คือ52กับ62นะครับ ตัวกันมี53 54 63และ64นะครับ เป็นแนวทางต่างชาตินะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันที่6ตุลาคม
กลางมาตัว
เดี๋ยวตัวเลข ลาวพัฒนาของเซียนสมชายนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ เย็นนี้มารอลุ้นกันนะครับ เซียนสมชายให้ครั้งแรกนะครับ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอค่ะ โซ่ตัวเลขโดนบ่ได้พี่น้องเอ้ย